สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอนบ่ายสองนะครับอ่าเซิร์ฟเปิดได้ตรงตามเวลานะครับ เข้าเกมมาก็มีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับเป็น เจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ เพราะว่า patch นี้ก็เพิ่มปริมาณความจุขึ้นมาอีกนิดนึงนะอ่าเป็นเรื่องของรางวัลนะครับการสอนเล่นอ่าเดี๋ยวเขาจะมีการแจกรางวัลนะครับในส่วนของ stage หลักปกตินะครับก็คือเคลียร์ครั้งแรกเนี่ยจะได้ของรางวัลอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรน่าสนใจไหมคือผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ stage หลักระดับยากนะที่เคลียร์ครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เป็นพวกกบนะครับพวกตั๋วกาชานะครับซึ่งอันนี้ผมบอกล่วงหน้าไปแล้วนะครับว่าปีนี้นะครับจะมีการอัปเดตตรงนี้แต่ผมก็แค่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ อ่าโล่โหโล่สองดาวก็มีนะอ่ะคือมันไล่ระดับนะเออคือตั้งแต่คนที่เล่นมาตั้งแต่แบบด่านต้นๆครับไปจนถึงสุดฉากเนี่ยมันก็จะไล่รางวัลนะครับอ่ารางวัลก็จะเป็นแบบของแบบมือใหม่จริงๆอ่ะ ใหม่จริงๆนะครับโอ้โหดูนะมูนบ๊อบไอสองดาวครับ โหนี่เอลอ่ะสำหรับมือใหม่ก็โอเคนะครับก็ตีบวกเป็น master นะครับรับห้า ruby นะครับ อ่า ranger นะครับ อย่าบอกนะว่าเจสสิก้านะครับที่เคยหลุดมาก่อนหน้านี้นะครับ สรุปกลายเป็นตัวแจกไว้เนี่ย อันนี้เจมนักข่าวนะครับนี่ไงใช่ไหมเจสสิก้า agent สำรองเฮ้ยผมคุ้นๆนะน่าจะใช่ผมไม่คุ้นชื่อนี้ในตัวเก่าโอ้โหอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันสุดท้ายตัวที่หลุดมาไม่ใช่มืดนะครับไม่ใช่มืดที่หายไปนะครับ ในส่วนของแคมเปญ เอส เอ็น เอส นะครับอันนี้ก็เราแชร์กันถึงระดับ แปดพัน นะครับที่ตัวเกมเพิ่มขึ้นมานะสุดท้ายก็ได้ตั๋วเจ็ดปีครึ่งนะครับสามสิบใบนะครับขนนกเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เหรียญอีกประมาณหนึ่งนะ อ่าแล้วก็ปิดเซิร์ฟครับได้ตั๋วกาชามาห้าใบนะอ่ะห้าใบเปลี่ยนเป็น ranger ตัวเก่งได้ครับถ้าโชคดีนะครับอันนี้บอกล่วงหน้าแล้วนะครับว่าตาราง login พิเศษเนี่ยจะไม่ใช่แบบพวกกบพวกเกียร์อะไรแล้วนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยกระจายแจกไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นตาราง login พิเศษนะครับที่จะแจกตั๋วเจ็ดปีครึ่งอ่ะสำหรับคนที่ยังตามล่า ranger ตัวที่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็ทำไปสี่ อี พี แล้วนะอ่ะไปย้อนดูกันได้ครับโดยเฉพาะผู้เล่นนะครับที่กลับมาเล่นใหม่นะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นกันใหม่ๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอไปดู ประกาศสักนิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ อ่าเดี๋ยวผม ขอกดกดสมัครกิวก่อนแล้วกันนะเอาไว้ก่อนเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมพลาดนะครับด้วยความที่ว่างานเนี่ยมันยุ่งมากอ่ะเดี๋ยวผมสมัครก่อนเอาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอ้โหเพื่อนผมต้องไอ้นี่ใหม่หมดเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ตายแล้วผมทำนะครับสมาชิกกิวอ่ะสมาชิกกิวครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็รบกวนครับจัดเกมตั้งรับนะ ตัดเกมตั้งรับครับโอ้โหผมพลาดส่งคือพลาดส่งไปรอบนึงเนี่ยเพื่อนต้องมาจัดทีมตั้งรับใหม่หมดเลยนะเอ้ยไม่ต้องนี่หว่าอ่ะไม่ต้องผมแค่ต้องวางวางใหม่วางใหม่ อ่ะโอเค โอ้โหเหนื่อยเลยครับ เหนื่อยเลยครับโอ้โหงานนี้ผมต้องมานั่งไล่จัดป้อมใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงนะในส่วนของการปรับปรุงการสอนเล่นนะครับโอ้พลาดส่งแข่งกิลไปสัปดาห์เดียวนี่แบบว่างานงอกเลยนะครับ อ่า ไอ ดี นะครับที่สร้างมานะครับก่อนการซ่อมบำรุงฐานทัพเนี่ยก็จะได้รางวัลนะถ้าเกิดสร้างหลังจากนี้ก็จะไม่ได้นะครับเพิ่มรางวัลนะครับเคลียร์ stage ครั้งแรกนะครับในส่วนของ stage boss ทั้งหมดเลยนะ อ่านอกนั้นก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่า เขาแจกอะไรเบื้องต้นที่ผมรู้มาก็คงเป็นพวกกบดำนะครับแล้วก็พวก อันนี้กบดำจริงๆด้วยอ่าเฉพาะด่านบอสนี่มีตั๋วกาชานะครับ ตั๋วกาชานะครับน่าจะต้องมีพวก โอ้โหเยอะอะ เยอะเฮ้ยเยอะอยู่ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหอันนี้คือรวยเลยนะ รวยเลยนะเนี่ย สร้าง ไอ ดี ใหม่มาตอนนี้ อุ้ยผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะให้นะครับเฉพาะ ไอ ดี ที่สร้างมาก่อนนะครับโอ้โหอันนี้คือ โอ้โหบอกเลยนะครับว่า ไอ ดี แปด ไอ ดี แปด นี่คือได้แม็กซ์ตัวหนึ่งแบบสบายๆเลยนะนี่ไงเราถึงสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับเพราะว่าเราได้ข้อมูลเบื้องต้นมานะครับ ก็จะเคลียร์นะครับในครั้งแรกนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาเล่นดูนะครับ สักนิดหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ดูนะครับ อ่านี่ก็คือเรียกได้ว่า ใครที่นะครับต้องการกบนะครับแล้วก็ตกกาชานะครับบอกเลยว่าบันเทิง เออเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับตอน สิบโมงเช้าจบ stage วิ่งเนี่ยต้องมีตู้มาเดี๋ยวดูว่าจะเป็นตู้อะไรนะครับอ่าซึ่งโดยปกติเนี่ยจะเป็นตู้พวก Ranger ชนะธาตุตัว stage วิ่งในรอบถัดไปใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมไปขอดูนิดนึงนะว่าตกกาชานะครับได้มา เลยหรือว่ายังไงนะครับ อ่ามีของขวัญโฆษณานะคือน่าจะเป็นพวกขนนกนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะครับว่ารางวัลเนี่ยมัน add เข้าตัวเลยหรือเปล่านะครับอันนี้ผมมีอยู่หกนะอ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนิดนึงนะครับว่ามันจะบวกเข้าตัวเลยไหมเพราะเดี๋ยวจะต้องมีน้องๆนะครับบอกว่าพี่ผมเล่นแล้วมันไม่ได้ของอะไรประมาณนี้ อ่าซึ่งตรงนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเขาปรับนะครับให้มันยากขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเป็นเดือนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มี Ranger และเกียร์ที่ดีๆหน่อยเนี่ยก็ ไม่ไม่อาจจะไม่เห็นผลมากนักนะคือก็น่าจะผ่านได้นะเต็มที่ก็อาจจะอ่ายากกว่าเดิมนิดนึงแต่ก็ผ่านได้นะอ่ะเมื่อกี้มีหกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะ เฮ้ยอ๋อมันได้ทีละห้าเลยโอ้โหเยอะนะเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวขอไล่เล่นไปอีกนิดนึง อ่ะอันนี้สิบเอ็ดนะเมื่อกี้มันบวกมาทีละห้าเลยนะครับ อ่าบวกมาทีละห้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นด่านนี้โอ้โหเรียกได้ว่าสะพัดอ่ะ อ่ะแต่ว่าเคลียร์ได้แค่ครั้งเดียวนะก็เป็นรางวัลเคลียร์ stage ครั้งแรกนะครับในส่วนของ stage บอสนะครับ โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าโซนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลองคำนวณนิดนึงนะโซนหนึ่งนี่มีอยู่ประมาณ เท่าไหร่นะน่าจะยี่สิบสี่ด่านมะ ทั้งหมดรางวัลก็จะได้ประมาณ สิบเก้าหรือยี่สิบชิ้นอ่ะประมาณนี้แต่ก็กระจายไปนะเป็นกบบ้างนะครับแล้วก็เป็นตั๋วบ้างนะครับอันนี้ต้องขึ้นเป็น อ้าวทำไมมันได้ไม่เท่ากันอ่ะ อันนี้ได้สองเองเหรอ เดี๋ยวก่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมขอไล่เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เน้นเน้นเก็บตั๋วก่อน อ่าเหมือนจะขึ้นไม่เท่ากันยังไงก็ไม่รู้นะ อ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าได้ก็พอแล้วครับ โอเคได้มาแบบนี้ก็โอเคนะเพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่ดูนะครับก็น่าจะได้กบดำอัลตร้านะครับ ก็หลายตัวอยู่อ่ะอ่ะเบื้องต้นน่าจะ ห้าหกตัวอยู่เหมือนกันนะ อ่ะส่วนตัวเดี๋ยวดูกันนะครับว่า สรุปเพิ่ม ทีละสองหรือว่าเพิ่มทีละห้า งงงนะเนี่ย มันไล่ระดับหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอเล่นอีกทีหนึ่งนะ สิบหกนะครับ สิบหกแล้วอ่ะไล่ไปเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวดูว่ามันจะไล่ระดับตามจำนวนหรือเปล่านะหรือว่าได้เท่ากันหมดนะนึกว่าได้ได้อย่างละห้าหมดนี่แบบว่าโอ้โห บันเทิงเลยนะ เออเผื่อบางคนนะครับยังต้องการครับตัวบอส ซี อี โอ นะครับหรือว่า อ่าวันพรุ่งนี้สิบโมงเช้าลุ้นนะลุ้นนะว่าจะมีตู้อะไรมาบ้างนะครับ คือตู้ชนะธาตุเนี่ยน่าจะมาแน่ๆล่ะนะครับ เอาโอเค โอ้โหเหมือนจะมันจะเพิ่มไปทีนิดนะอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นด่านกบดูดีกว่านะครับว่ากบนี่น่าจะได้อย่างละตัวอยู่แล้วไม่น่าจะได้เกินอะไรเป็นพิเศษนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเช็ค นิดนึงนะครับว่าผมมีกบ เก้าตัวอ่ะกบเก้าตัวนะครับใช้ไปเยอะนะ ไอ ดี นี้นะครับปั้นแม็กอย่างเดียวเลยครับ อ่ะสรุปเก็บครบก็ได้เยอะเอาเป็นว่า ได้แบบ รวยเลยทีเดียวครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทีมหลักของผมเนี่ยมันจะ เคลียร์แล้วเป็นยังไงบ้างอ่าก็ ไม่ยากหรอกนะครับ ถ้าตัว Ranger นะครับดีมากพอนะครับคือเนื่องจากว่าในส่วนของไอเทมเนี่ยในส่วนของด้านปกตินะครับมันจะ ติดยาวนานนะครับสิบห้าวินาทีนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกดศัตรูได้ไม่ยากเย็นมากนักนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีผลนะอย่างที่บอกครับคนที่ตัวดีเกียร์ดีแล้วเนี่ยแทบไม่เห็นผลนะครับแต่มันปรับยากขึ้นนะแต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ที่แบบสร้างใหม่ๆเนี่ยอันนี้บอกเลยนะครับว่าค่อนข้างจะ เห็นผลแน่นอนครับอ่ะรางวัลเคลียร์เสร็จครั้งแรกครับ คือถ้าเกิดใครว่างก็รีบมาเคลียร์ก่อนนะเพื่อเพื่อจะเพื่อจะแบบว่าอยู่ดีๆได้เบิ้ลขึ้นมานะอันนี้ได้นะครับหนึ่งตัวอ่าโอเค อ่ะนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูด่านยากสักนิดนึงนะว่าจะแบบว่า ให้ให้เล่นใหม่หรือว่าไม่นะอ่าเพราะว่า stage ยากนี่คือเคลียร์ครั้งแรกก็จะ ได้ไปหมดแล้วนะครับอันนี้ตัวเกมเขาคือเหมือนกับมาแจกย้อนหลังนะในส่วนของ stage ปกตินะครับ อ่ะก็ลองเล่นเล่นดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดู มันทุกๆกี่ด่านนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองด่าน โอ้โหก็สี่ร้อยสี่สิบสี่หารสิบสองก็ได้สามสิบเจ็ดทั้งหมดเนี่ยได้รางวัลมาทั้งหมดสามสิบเจ็ดจุดเลยนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่าทั้งหมดมันจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองเล่นอีกรอบหนึ่งสุดท้ายเดี๋ยวลองดูนะครับว่า อันนี้มีตั๋วอยู่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นด่านที่แจก ตั๋วอันสูงสุดนะครับว่ามันจะ ได้สักเท่าไหร่นะครับว่าจะได้ทุกจุดเท่ากันหรือเปล่านะ เบื้องต้นก็ เห็นได้จุดละสองเท่านั้นเลยนะครับ นี่ step พวกนี้นะครับมันพัดได้นะแต่พอไปเป็น stage ยากปุ๊บเนี่ยศัตรูนะครับมีการ item นะต่อต้าน item นะครับก็จะพัดยากนิดนึง อ่าแต่ว่าบางอย่างก็บางด่านก็ยังพัดได้อยู่นะครับโอเคมาดูกันครับ เออแต่ภาพรวมก็ถือว่าได้เยอะนะผมว่าคุ้มอ่ะ อ่า ไอ ดี แปดผมนี่ก็น่าจะ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ อ่ะเมื่อกี้มีอยู่สิบแปดนะครับก็ได้เป็นยี่สิบสามเนี่ยผมงงละคือเหมือนยังไงบางจุดได้สองบางจุดได้สามบางจุดได้ห้าหรือเปล่า อันนี้ผมเริ่มงงแล้วนะอ่ะใครเล่นนะครับก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับว่าจำนวนการได้ตั๋วเนี่ยคือยังไงเนี่ยเออบางจุดเหมือนมันเพิ่มทีละสองนะครับบางจุดเหมือนเพิ่มสามเออเพิ่มห้าก็มีนะแต่กบนี่แน่นอนละน่าจะได้แค่อย่างละตัวเท่านั้นนะครับ อ่าโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะอ่าผมว่าก็ผู้เล่นนะครับที่ต้องการนะครับทั้งตั๋วนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมเปิดทิ้งท้ายนิดนึงทั้งตั๋วทั้งกบเนี่ยผมว่าโอเคเดี๋ยวกันอ่ะได้มาลองลุ้นดูนะ อันนี้คือลองลุ้นเล่นๆดูนะ อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยมา อ่าแนะนำนะครับแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าเก็บตั๋วไว้ก่อน อ่ารอลุ้นนะตู้แสงมืดเก่านะครับหรือก็ไม่แน่นะมืดที่หายไปก็ไม่แน่อาจจะโผล่มาอีกก็ได้นะ นี่ไง <laughs> ของฟรีครับของฟรีนะครับ เพราะว่านะครับตัวของบอสเนี่ยมันจะหมดนะครับในวันที่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันอังคารตอน สิบโมงเช้านะครับแล้วก็จะมีตู้ใหม่เข้ามาเดี๋ยวเราติดตามดูกันนะว่าจะมี Ranger นะครับมืดที่หายไปหรือเปล่าแสงมืดเก่านะครับหรือว่า Ranger นะครับที่ชนะธาตุเดี๋ยวผมค่อยไปจัดทีม Guild War แล้วกันนะโอ้โหพลาดไปสัปดาห์เดียวนี่คือแย่เลยนะครับอ่ะโอเคตัวเกมก็อัปเดตมาประมาณนี้นะอ่ะใครนะครับได้ตั๋วมานะครับจะเก็บเอาไว้เก็บกักไว้ก่อนหรือยังไงก็ได้นะอ่ะส่วนตั๋วกาชา อันนี้ไงนี่เจสสิก้านะครับสุดท้ายก็มาอยู่ในนี้จริงๆด้วยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ